สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานแอปพลิเคชัน Line OA ด้าน ADR ของโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งไลน์นี้นะคะจะเป็นช่องทางการรายงาน ADR และให้ข้อมูล ADR สำคัญที่เกิดจากยาทั่วไป ยา High Alert Drug รวมถึงยาที่ทำให้เกิด Phlebitis หรือว่า Extravasation ในผู้ป่วยโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ เมื่อท่านแอดไลน์เข้ามานะคะ จะเจอกับรายการยา High Alert Drug ทั้งหมดที่มีในโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 28 รายการด้วยกันนะคะ เมื่อท่านคลิกที่แถบรายการเมนูด้านล่างนะคะ ท่านจะเจอกับช่องบริการของเรา ช่องรายการยาข้อมูลยา High Alert Drug ในโรงพยาบาลนะคะ ช่องรายงาน ADR ยา High Alert Drug ค่ะ ช่องรายงาน ADR ยาทั่วไปค่ะ ช่องรายงาน Phlebitis หรือว่า Extravasation นะคะ แล้วก็ช่องประเมินความพึงพอใจค่ะ เมื่อท่านคลิกที่ช่องบริการของเรา ท่านจะพบกับเบอร์ที่ให้บริการตอบคำถามทางยา และรายงาน ADR จากยา ซึ่งจะมีทั้งในและนอกเวลาราชการค่ะ เมื่อท่านคลิกไปที่รายการยา High Alert Drug ที่โรงพยาบาลนะคะ ท่านจะพบกับยา High Alert Drug ที่มีอยู่ในโรงพยาบาลจำนวนทั้งหมด 28 รายการยาค่ะ ซึ่งยาในกลุ่ม High Alert Drug จะประกอบไปด้วย สารละลาย High Concentration Electrolyte ยาเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ยาละลายลิ่มเลือด ยาระบบหัวใจหลอดเลือดและ Inotropic Drug อินซูลิน ยาต้านชัก และยาทางวิสัญญีค่ะ หากท่านต้องการทราบ ADR ที่สำคัญของยาดังกล่าว ท่านสามารถพิมพ์ยานั้นลงไปในช่องแชทและส่งมาให้ทางเรา ทางเราจะตอบกลับในทันทีค่ะ หากท่านต้องการรายงาน ADR ยาดังกล่าว ท่านสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างที่เราได้ส่งให้พร้อมกับข้อมูลของยานั้นได้เลยค่ะ การรายงาน ADR กลุ่มยา High Alert Drug นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะกรอกวอร์ดที่เกิดเหตุการณ์ค่ะ แล้วก็ HN ของผู้ป่วยนะคะ อาการไม่พึงประสงค์ของผู้ป่วยที่ท่านต้องการสื่อสารกับเภสัชกรค่ะ อาการของผู้ป่วยยังมีอยู่หรือไม่ หากยังมีอยู่เภสัชกรจะไปประเมินที่วอร์ดค่ะ แต่ถ้าหากไม่มีอาการแล้ว เราจะทำการบันทึกรายงานอุบัติการณ์การเกิด ADR ลงในระบบค่ะ แล้วก็ยาที่ท่านต้องการที่จะรายงานนะคะ แล้วก็หากท่านมีรูปอาการไม่พึงประสงค์ของผู้ป่วยนะคะ ท่านก็สามารถแนบรูปมาได้ค่ะ หากไม่มีก็ไม่ต้องแนบก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วท่านก็กด Submit ส่งได้เลยค่ะ หากท่านต้องการที่จะแจ้งรายงาน ADR จากยา High Alert Drug ท่านก็สามารถทำได้โดยคลิกมาที่แถบเมนู เลือกรายงาน ADR จากยา High Alert Drug วิธีการกรอกก็จะเหมือนกับวิธีข้างต้นที่ได้สอนไปเลยค่ะ สำหรับการแจ้งรายงาน ADR ยาทั่วไปนะคะ เราจะไปคลิกที่แถบเมนูค่ะ แล้วก็จะไปคลิกที่รายงาน ADR ยาทั่วไปค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะกรอกวอร์ด HN และเตียงของผู้ป่วยค่ะ เพื่อความง่ายในการติดตามผู้ป่วยนะคะ แล้วก็อาการไม่พึงประสงค์ของผู้ป่วยที่ท่านพบค่ะ หากผู้ป่วยยังมีอาการอยู่นะคะ เภสัชกรจะขึ้นไปติดตามและประเมินที่วอร์ดของท่านค่ะ หากผู้ป่วยไม่มีอาการแล้วนะคะ เภสัชกรจะทำการบันทึกรายงาน ADR ด้านยาลงในระบบค่ะ สำหรับหน้าถัดไปนะคะ จะเป็นการกรอกรายการยาที่ท่านสงสัยค่ะ รวมถึงรูปภาพอาการไม่พึงประสงค์ของผู้ป่วยที่ท่านมีอยู่นะคะ และก็รายละเอียดเพิ่มเติมที่ท่านต้องการจะสื่อสารกับเภสัชกรค่ะ เมื่อท่านดำเนินการทุกอย่างเสร็จแล้ว ท่านสามารถกดส่งได้เลยค่ะ สำหรับการแจ้ง Phlebitis หรือว่า Extravasation นะคะ เราก็คลิกไปที่แถบเมนู แล้วก็เลือกรายงาน Phlebitis หรือ Extravasation ค่ะ สำหรับการรายงานการเกิดนะคะ ท่านสามารถเลือกได้ทั้งการเกิด Phlebitis และก็การเกิด Extravasation เลยค่ะ โดยเลือกตามอาการที่ผู้ป่วยของท่านมีนะคะ เราจะมีแนวทางในการรายงานให้ทั้ง Phlebitis และ Extravasation เลยค่ะ โดยที่ท่านจะต้องกรอกวอร์ด HN ของผู้ป่วยนะคะ ยาที่ท่านต้องการที่จะรายงานค่ะ ระดับการเกิด Phlebitis หรือว่า Extravasation นะคะ อาการของผู้ป่วยค่ะ รวมถึงรูปภาพอาการไม่พึงประสงค์ของผู้ป่วยที่ท่านมีอยู่ค่ะ หากท่านดำเนินการเสร็จแล้ว ท่านสามารถกด Submit ส่งได้เลยค่ะ เมื่อท่านได้ใช้งานแอปพลิเคชัน Line OA ของเราเสร็จแล้ว ทางเรารบกวนท่านคลิกไปที่แถบเมนู เพื่อประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการของเรา เพื่อที่เราจะนำไปพัฒนา ปรับปรุงและต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ